ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดามผี หากเพื่อนๆฟังแล้วถูกใจ กรุณากดไลค์และกดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับ พูดถึงบ้าน ใครๆก็อยากมีเป็นของตัวเอง แอนมีงานประจำเป็นนักการตลาดของบริษัทแห่งหนึ่ง และอาชีพเสริมของเธอคือขายของออนไลน์ เธอจะไลฟ์สดขายของทุกวันเวลาสองทุ่มถึงห้าทุ่ม และเธอก็จำเป็นต้องมีที่เก็บสินค้าของเธอ แอนตัดสินใจซื้อบ้านเดี่ยวมือสองเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวา ราคา สองจุดเจ็ด ล้านบาท ย่านชานเมืองกรุงเทพ ลักษณะตัวบ้านเมื่อเปิดประตูรั้วเข้าไป จะมีศาลพระภูมิอยู่ทางซ้ายมือ ด้านขวาเป็นสนามหญ้าเล็กๆ และเปิดประตูเข้าบ้าน ด้านล่างจะเป็นห้องโถง มีโต๊ะกินข้าว ห้องดูทีวี ห้องครัว ชั้นสองจะมีห้องนอนอยู่สามห้อง ถือว่าเป็นบ้านที่ค่อนข้างลงตัวสำหรับครอบครัวนี้ ครอบครัวของแอนประกอบด้วย แอน ป้าอ้อยแม่ของแอน และลูกสาวของเธออายุประมาณเจ็ดขวบชื่อน้องอิน ทันทีที่แอนซื้อบ้านเสร็จเรียบร้อย เธอได้จ้างช่างมาทำการปรับปรุงและซ่อมแซม ในระหว่างการซ่อมแซม แอนต้องจ้างช่างถึงสามชุด เพราะว่าชุดแรกทำงานได้ประมาณสามวัน ก็ขอยกเลิกงาน โดยให้เหตุผลว่าลูกน้องไม่มี อยู่ๆลูกน้องของเขาก็ลาออกจนหมด ชุดที่สองก็เช่นกัน ลูกน้องเขาหนีหายออกไปกลางดึก และไม่กลับมาทำงานอีกเลย ส่วนชุดที่สาม ชุดนี้เขาทำสำเร็จ แต่ว่าเขาทำแค่เวลากลางวันอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้นอนค้างที่นั่นเหมือนชุดอื่นๆ ซึ่งตรงนี้แอนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เมื่อเธอทำการปรับปรุงบ้านเสร็จ เธอและครอบครัวได้ย้ายเข้ามาอยู่ทันที วันแรกที่เธอย้ายเข้าบ้านใหม่ ป้าอ้อยได้ให้เธอแวะซื้อดอกไม้และพวงมาลัย มาไหว้ศาลพระภูมิที่หน้าบ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้งวันเธอและลูกช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูจนเรียบร้อยพร้อมอยู่ เธอเตรียมอาบน้ำ และไลฟ์สดขายของตามปกติของเธอทุกวัน วันนี้ขณะที่เธอไลฟ์อยู่ในบ้าน น่าจะเป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่า อยู่ๆคนในไลฟ์ของเธอดันถาม เธอว่าผู้ชายที่อยู่ข้างๆคือใคร ซึ่งปกติจะรู้กันอยู่แล้วว่าแอนมีกันแค่สามคน แต่วันนี้ดันมีชายสูงอายุ นั่งเอาคางวางบนไหล่ของเธอขณะไลฟ์สดจึงทำให้ทุกคนที่ได้เห็นถึงกับแปลกใจ แต่แอนกลับคิดว่าทุกคนในไลฟ์กำลังแกล้งเธอ เพราะเห็นว่าเธอเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านใหม่ เธอจึงไม่ได้คิดอะไร แล้วบอกกลับไปว่าไม่มี ไม่มีหรอก ถ้ามีคงเป็นผีบ้านผีเรือนละมั้ง และทุกคนในไลฟ์นั้นก็ได้ต่างพาหัวเราะกัน คืนนี้หลังจากไลฟ์เสร็จ เธอเตรียมตัวจะนอน แต่ก็ไม่ลืมจะแวะเปิดประตูไปดูป้าอ้อยแม่ของเธอที่ห้อง ซึ่งทุกอย่างก็เรียบร้อยดี เธอจึงได้เปิดประตูเข้าห้องของเธอเพื่อจะนอน ในขณะที่เธอล้มตัวลงนอน น้องอินได้ละเมอว่า ไปด้วยไปด้วยไปเล่นหน้าบ้านใช่ไหม อินขอบอกแม่ก่อนนะ แอนตกใจ และรีบเอามือจับหน้าอกน้องอินทันที เพื่อให้เธอไม่สะดุ้งและนอนหลับต่อไป วันต่อมาเธอตื่นแต่เช้า รีบอาบน้ำแต่งตัว เธอว่าจะแวะไปใส่บาตรและจะไปส่งน้องอินที่โรงเรียนและจะขับรถเลยไปทำงานต่อ ในขณะที่ใส่บาตรพระท่านก็บอกแอนว่าให้เธอหมั่นสวดมนต์และแผ่เมตตาให้คนที่อยู่ที่บ้านบ่อยๆนะ ซึ่งประโยคนี้แอนได้แต่งง เพราะที่บ้านก็มีแต่ป้าอ้อยแม่ของเธอ เธอจึงรีบถามกลับทันที คืออะไรหรือคะหลวงตา หลวงตาได้แต่บอกว่าให้แอนหมั่นสวดมนต์ ไหว้พระทำบุญแล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลบ่อยๆ ทุกข์จากหนักมันอาจจะกลายเป็นเบาได้ และท่านก็ได้เดินต่อไป จากนั้นเธอได้ขับรถไปส่งน้องอินที่โรงเรียน ระหว่างทางเธอก็ได้ถามน้องอินว่า เมื่อคืนลูกฝันอะไรหรือคะ แม่ได้ยินลูกจะไปเล่นที่หน้าบ้าน อินบอกว่ามีเพื่อนจากไหนไม่รู้ มาเล่นกับอินในฝัน เล่นได้สักพัก เขาชวนอินลงไปเล่นหน้าบ้าน แต่อินไม่ได้ตามไป อินบอกว่าจะขอแม่ก่อน เขาก็เลยเดินออกหน้าบ้านไป ทั้งคู่ไม่ได้คุยอะไรกันต่อ จนส่งน้องอินเสร็จเธอจึงขับรถไปทำงานตามปกติ หลังจากกลับมาวันนี้เธอรีบกินข้าว อาบน้ำแต่งตัวเพื่อจะต้องมาไลฟ์ขายของ วันนี้ในขณะที่เธอกำลังไลฟ์อยู่ คนในไลฟ์ของเธอได้ถามเหมือนเคย แต่คราวนี้เขาเห็นเป็นเด็กผู้ชายหนึ่งคนและคนแก่ผู้ชายหนึ่งคนกำลังนั่งดูเธอไลฟ์อยู่ด้านหลัง ซึ่งทุกคนที่เห็นก็ตกใจ หลังจากคำถามนี้ เธอรีบหันกลับไปมองทันที ข้างหลังเธอก็ไม่มีอะไร เธอคิดว่าคนในไลฟ์กำลังแกล้งเธอ เธอจึงไม่ได้คิดอะไร แล้วไลฟ์จนจบในเวลาห้าทุ่ม จากนั้นเธอกำลังขึ้นบ้านไปนอน เธอเดินถึงชั้นพักบันได เธอได้ยินเสียงเหมือนมีตัวอะไรสักอย่างกำลังรื้อของ และวิ่งทั่วบ้านอยู่ข้างล่าง เธอจึงได้ย้อนลงมาดู
แต่เธอก็ไม่เห็นอะไร
เธอรีบปิดไฟแล้วขึ้นห้องนอนทันที คืนนี้ในขณะที่เธอนอนได้สักพัก เธอได้ยินเสียงน้องอินลุกจากที่นอน กำลังจะเปิดประตูห้อง เธอเอ่ยถามลูกเธอว่าอินกำลังจะไปไหนลูก อินไม่ตอบ อินหมุนลูกบิดและเดินออกจากห้องทันที ทันใดนั้นเธอรีบลุก ไปดึงมือน้องอินกลับมาทันที
แล้วก็พากันนอนจนกระทั่งเช้า
เช้านี้เธอตื่นอาบน้ำแต่งตัว แต่ก็ต้องแปลกใจที่เธอไม่เห็นป้าอ้อยแม่ของเธอลงมาข้างล่าง ซึ่งปกติแม่ของเธอจะตื่นก่อนทุกคนในบ้าน เพื่อเตรียมข้าวให้เธอและน้องอินกินก่อนออกจากบ้าน ด้วยความสงสัยและเป็นห่วง เธอจึงเดินขึ้นไปหาแม่เธอที่ห้อง ปรากฏว่าแม่เธอนอนปวดขาและปวดหลังอยู่ เขาลุกไปทำกับข้าวอย่างเคยไม่ไหว แอนก็เลยบอกให้แม่พักผ่อนกินข้าวและกินยา จากนั้นเธอก็ออกจากบ้านไปทำงานตามปกติ ระหว่างทางที่เธอไปส่งน้องอิน เธอก็ไม่ลืมจะถามคำถาม เมื่อคืนที่ว่าน้องอินจะไปไหน น้องอินลุกจากที่นอนไปเปิดประตูห้องและจะลงไปข้างล่าง คราวนี้น้องอินบอกว่าจำอะไรไม่ได้เลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลุกไปตอนไหน รู้แต่เพียงว่าฝันเหมือนคืนก่อน แต่คราวนี้อินกำลังจะลงไปเล่นกับเพื่อน แต่แม่ไม่ให้ไป แอนเธอเก็บความสงสัยไว้ในใจ แล้วก็ไปทำงานตามปกติ หลังจากกลับบ้านมาวันนี้ เธอก็ไม่ลืมที่จะแวะดูอาการของแม่เธอ ขาของแม่เธอบวมหนักกว่ากว่าเมื่อเช้า เธอจึงตัดสินใจพาแม่ไปหาหมอ
หลังจากที่หมอตรวจแล้วก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดใด
หมอได้แนะนำให้แม่ เดินออกกำลังกายเพื่อบริหารกล้ามเนื้อ มันจะได้ดีขึ้น วันนี้เธอไม่ได้ไลฟ์ เธอกลับมาจึงรีบอาบน้ำและนอน วันนี้น้องอินก็ไม่ได้ละเมอเหมือนวันก่อนๆ ทุกคนในบ้านนอนหลับปกติดี จนกระทั่งเช้า เธอรีบอาบน้ำแต่งตัว ไปดูแม่ของเธอ เตรียมข้าวไว้ให้ แล้วก็ออกไปทำงาน จนเธอส่งน้องอินที่โรงเรียนเสร็จ เธอกำลังจะขับรถไปทำงาน มีเสียงโทรศัพท์เข้ามาเป็นเบอร์แม่ของเธอ แม่เธอโทรมาด้วยน้ำเสียงไม่ค่อยจะดีนัก ถามเธอว่าแอน แอนอยู่ไหนลูก พาแม่ไปหาหมอหน่อย แม่ตกบันได แอนจึงรีบขับรถกลับบ้านทันที เมื่อเปิดประตูบ้านเข้าไป เธอต้องตกใจอย่างมาก พบแม่ของเธอนอนขาพับ และมีเลือดออกอยู่เต็มพื้น เธอจึงรีบโทรตามรถพยาบาล หลังจากที่แม่ของเธอได้ทำการรักษา ปรากฏว่าขาฝั่งซ้ายของแกหัก หัวแตกต้องเย็บหลายเข็ม แอนจึงถามแม่ว่าแม่ตกลงมาได้ยังไง แม่ของแอนบอกว่าแกก็เดินปกติ แต่พอมาถึงชั้นพักบันได มันเหมือนมีคนมาผลักแกจากด้านหลังอย่างแรง แอนคิดว่าแม่น่าจะเดินไม่ระวังเองหรือเปล่า แม่แกก็ไม่ได้เถียงอะไร หลังจากแวะรับอินเสร็จทั้งสามได้กลับบ้านพร้อมกัน วันนี้แม่ของแอนต้องนอนข้างล่าง เพราะขาแกที่หักทำให้แกเดินขึ้นบันไดลำบาก หลังจากกินข้าวอาบน้ำกันเสร็จ แอนเตรียมไลฟ์เพื่อจะขายของ แต่วันนี้เหตุการณ์ปกติ ไม่มีใครในไลฟ์ทักอะไรเธอเลย เมื่อเธอขายของเสร็จเวลาห้าทุ่ม เธอก็ขึ้นบ้านไปนอน จนกระทั่งได้ยินเสียงโวยวายและกรี๊ดดังลั่นจากแม่ของเธอที่อยู่ด้านล่าง แอนจึงรีบลงไปดู เห็นแม่ของเธอนั่งตัวสั่นเทาอยู่บนที่นอน เธอจึงถามแม่ว่าแม่เป็นอะไร แม่ของเธอเล่าว่า หลังจากแกนอนได้สักพัก เหมือนมีคนมาเดินรอบๆที่นอน และพูดภาษาอะไรกันไม่รู้แม่ฟังไม่รู้เรื่อง แกจึงลืมตาขึ้นดู พอลืมตาขึ้นมาพบว่าตัวเองขยับไม่ได้ และสิ่งที่แกเห็นคือผู้ชายแก่คนหนึ่งยืนอยู่ทางขวามือของที่นอน เขากำลังก้มหน้ามามองหน้าแก และเด็กผู้ชายอีกคนหนึ่งนั่งทับขาข้างขวาของแกอยู่ ส่วนผู้หญิงและผู้ชายยืนอยู่ทางปลายเท้า แกลืมตาดูสักพัก และแกกำลังสับสนกับเรื่องที่เกิดขึ้น จนกระทั่งผู้หญิงที่อยู่ปลายเท้าเดินมานั่งค่อมตรงกลางหน้าอกแอร์ แกจึงกรี๊ดและโวยวายขึ้น และแอนก็ลงมา พวกเขาทั้งหมดก็หายไป คืนนี้แอนตัดสินใจจะนอนข้างล่างกับแม่ของเธอ โดยเธอรีบขึ้นไปอุ้มน้องอินลงมานอนด้วยกันทั้งหมดสามคน
และ
ทั้งสามได้หลับจนถึงเช้า เช้านี้แอนไปทำงานตามปกติ จนกลับมาเธอก็ได้มาไลฟ์ขายของต่อ แต่วันนี้ไม่ค่อยมีคนดู เธอเลยหยุดไลฟ์เร็วหน่อย และเธอจึงรีบขึ้นบ้านไปนอน นอนไปพักใหญ่ เธอได้ยินเสียงตะโกนเรียกชื่อแอน แอน จากแม่ของเธอ เธอจึงรีบลงไปดูแม่ แต่ที่ตกใจกว่า เพราะอินที่นอนอยู่ข้างๆ ก็ได้หายไปจากที่นอนด้วย เธอตกใจมากรีบลงไปดู เจอแม่ของเธอชี้มือไปทางประตูแล้วบอกว่าอินมันกำลังละเมอ และกำลังจะออกไปนอกบ้าน แอนรีบวิ่งตามไปทันที ไปถึงน้องอินกำลังจะเปิดประตูรั้ว แอนรีบดึงมือเธอไว้ หลังจากที่ดึงมือน้องอินได้ อินถึงกับสะดุ้ง หันหน้ามาหาแม่ แล้วถามแม่ว่าอินลงมาทำอะไร แอนบอกลูกว่าเดี๋ยวเราค่อยคุยกันพรุ่งนี้เช้านะลูก น้องอินรู้สึกตกใจแล้วก็ร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้สาเหตุ แอนได้แต่ปลอบลูกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หยุดร้องไห้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปนอนกัน แอนหนักใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น จึงรีบโทรปรึกษาเพื่อนทันที เพื่อนของเธอเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ท่านหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงในอินเทอร์เน็ต เธอจึงได้ขอให้อาจารย์รีบมาดูที่บ้านของเธอพรุ่งนี้เช้าเลยได้ไหม อาจารย์ก็ตกลงรับปากว่าจะมาพรุ่งนี้เช้า รุ่งขึ้นทันทีที่อาจารย์มาถึง แกบอกก่อนเลยว่าต้องทุบศาลทิ้ง เพราะรู้สึกว่าในศาลจะมีแต่ผีอยู่ ทุบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยตั้งพิธีอัญเชิญพระภูมิมาใหม่ หลังจากนั้นอาจารย์ได้เดินดูจนทั่วบ้าน สิ่งที่อาจารย์ทำได้ตอนนี้คือ อาจารย์จะต้องพรมน้ำมนต์เพื่อไล่ผีพวกนั้นออกไปก่อน จากนั้นก็จะเอาผ้ายันติดไว้ให้ แล้วค่อยนิมนต์พระมาทำบุญบ้านอีกที แอนบอกว่าตอนที่ซื้อบ้านแอนก็เช็คประวัติบ้านดีแล้ว มันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ อาจารย์บอกว่าบ้านมันร้างมานาน ไม่แปลกที่สัมภเวสีผีเร่ร่อนมันจะเข้ามาอยู่ และก็ไม่แปลกอีกกับเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะมันโมโหที่ครอบครัวของแอนมาแย่งที่อยู่ของมัน และที่แม่เธอเป็นแบบนี้ เพราะแกโดนผลักลงมาจากบันไดจริงๆ
เรื่องของน้องอินก็เช่นกัน อาจารย์บอกว่า
ทุกๆวันผีเด็กผู้ชายมันจะมาชวนน้องอินไปเล่นตลอด อาจารย์จึงเอาสายสิญจน์ให้ครอบครัวแอนสามเส้นให้คล้องคอไว้ก่อนจนกว่าจะทำทุกอย่างเรียบร้อย ถึงจะถอดออกได้ เวลาผ่านไปประมาณห้าวัน ทางอาจารย์และแอนได้นิมนต์พระมาทำบุญบ้าน แล้วก็ตั้งศาลพระภูมิใหม่ หลังจากเสร็จพิธี ครอบครัวของแอนก็อยู่กันปกติ ไม่มีอะไรมากวนใจพวกเธออีกเลย ลองคิดดูนะครับเพื่อนๆ หากแอนรู้ช้ากว่านี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเธอ จบลงแล้วนะครับสำหรับ อี พี ห้า บ้านมือสอง ขอบคุณครับ